เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมเอาวันนี้จะมารีวิวอ่าวิธีการย้อมชุดนะครับนะชุดเกาะอ่าเป็นชุดเกาะไม้นะครับนะเห็นไหมจะเป็นสีแบบนี้ลักษณะอย่างนี้ครับอ่าเป็นไง อ่าเป็นไงวิธีการย้อมนะครับง่ายๆนะครับอ่าทำตามผมเลยนะครับ อันดับแรกครับวางเนี่ยอ่างน้ำลงครับปั๊บอย่างนี้อย่างนี้วางตามที่พอใจเลยนะครับแล้วก็วางน้ำลงไปนะครับนะอย่างนี้อย่างนี้นะครับอ่าวางน้ำลงไป อืมอ่าทำไมอ่า อยากให้เป็นสีอย่างนี้นะครับนะเนี่ยสีอย่างเงี้ย ต้องไปเอานี่ครับอย่างนี้ครับนี่เห็นไหมมาย้อมคลิกปั๊บก็เป็นสีลักษณะอย่างนี้ครับเห็นไหม คลิกปึ๊บ อ่าปึ๊บมีหลายสีครับเลือกเอาครับแต่ผมมาแค่นี้นะ อุ้ยตกนิดหน่อย แล้วครับนะชุดนะครับนี่คือชุดชุดต้องย้อมได้ย้อมได้แค่ชุดไม้นะครับนะแค่ชุดไม้แค่ชุดเดียวนะครับ เอ้ยคิปปี้คิปปี้มาไม่เป็นไร เซียนย้อมครับคลิกเข้าไปเลยนะครับคลิกปั๊บเห็นไหมอ่าคลิกปุ๊บมันจะลบไปเรื่อยๆครับนะ นี่เห็นไหมคลิก ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ยนะ อ่าเห็นไหมเท่ไหมล่ะอ่า ใช้ได้แค่สามครั้งนะครับนะโถหนึ่งนะครับได้แค่สามครั้งครับเห็นไหม อ่าเห็นไหมเท่เป็นไงล่ะเท่เรากี่สีเลือกเอาได้ครับนะเห็นไหม โอ้ก็มารีวิวกันแค่นี้นะครับวิธีการย้อมสีชุดนะครับส่วนวิธีการหาของครับนี่ตรงนี้ครับ นี่เอ่อน้ำก็ตรงนี้ครับน้ำ และส่วน เนี่ยอ่างน้ำก็ตรงนี้ครับ ส่วนพวกลาพิษอะไรลักษณะอยู่ตรงนี้ครับเห็นไหม ครับอ่า สำหรับคลิปนี้เข้ามารีวิวแค่นี้ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาได้ สวัสดีครับบ๊ายบาย